ตรงเนี้ยเหรอมองเห็น
อืม เห็นไหม
เห็น
อืม
แล้วขอนั่งได้ไหม
ฮะ นั่งเลยขยับไปอีกเห็นไหมเนี่ย
นั่งบนรถเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยขยับไปอีกอะ
เห็นอยู่
เหรอ
นั่งบนรถเนี่ย
เออ วันนี้เราซ่อมอะไรซ่อมเครื่องซักผ้า
อือหือ
เครื่องที่สองแล้วนะวันเนี้ย นี่เครื่องที่สองแล้วนะ
ไม่มีตู้แอร์มั่งเลยเหรอ
ฮะ
ตู้แอร์
ตู้แอร์เอาไปทำไมตู้แอร์
แล้วก็มาซ่อมมา
ตู้ตู้เย็นซ่อมไปแล้วเสร็จไปแล้ว
ตู้แอร์
เนี่ยเออ
แอร์ยิ่งซ่อมยากกว่าอีก
มา
ถ้าเกิดมันไม่ติดนะนะ
ใช่
ซ่อมยาก ใช่ไหม
อันนี้เอ่อ เครื่องซักผ้าไม่ปั่นแห้ง เครื่องที่สามแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเสร็จไปแล้วเครื่องนึง
อืม วันนี้อีกเครื่องหนึ่ง
ตู้เย็นอีกเครื่องหนึ่ง
ฮะตู้เย็นมาจากไหน
แล้วตู้เย็นไปซ่อมมันตอนเย็น
อ๋อ สักเครื่อง นี่ครีมตัดบ่
นะเออครีมตัด
ครีมตัด มองไม่เห็นเผลอ
เห็นปะ
เห็นอยู่ อีบอีบอีบ หนูถ่ายรูปอยู่
เออ รู้เรื่องบ่ โอเคพรุ่งนี้ค่อยส่งงานเครื่องนี้มืดละ